เจออาจารย์ เอาแล้วนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆร้านปิดนะ ร้านปิด ร้านปิดตามคำสั่งรัฐบาล กูกลัว กูก็ต้องฉีดเองซื้อเองทำเองทำไมรัฐบาลกับไอ้เงินแค่ ค่าที่จะมาพ่นให้กับประชาชนเนี่ยตามซอกตามมุมตามเหลือบอ่ะ สิ่งปฏิกูลโสโครกเนี่ยมึงทำรัฐบาลทำไมไม่ทำไม่มีให้วะสวัสดิการพื้นฐานสาธารณสุขของประเทศเนี่ย แค่คนกรุงเทพอ่ะตามซอกตามเหลือบอ่ะ ทำไมมึงไม่ไปฉีดยาให้เขาวะ ตอนที่ว่าเขามีไข้เลือดออกเนี่ยมันก็รู้แล้วว่าตรงไหนพื้นที่ไหนมันเป็นไข้จุดเริ่มต้นของไข้เลือดออกมึงยังไปฉีดเลยมึงยังไปพ่นยาฆ่ายุงเลย แต่ทำไมอ่ะตามซอกตามเหลือบอ่ะมึงไก่แค่พื้นฐานของสาธารณสุขอ่ะ ของของประชาชนอ่ะคนโกคนเมืองน่ะมึงไม่มีให้เขาเนี่ยกูลงทุนเองกูซื้อเองคนติดโควิดแล้วอ่ะไปนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วอ่ะกลับมามึงก็ไม่มาฉีดให้เขาเขาต้องช่วยตัวเองเขาต้องซื้อ กูน่ะมีสองเครื่องเลยกูมีสองเครื่องเลยกูโมโห กูอารมณ์เสีย กูมีสองเครื่องกูไม่พอ กูไม่พอกูมีสองเครื่องเลยมึงมาเลยโควิดกูจริงแม่งตายเลย ตายหาหมดมันไม่ตายกูตายก่อน กูฉีดเองกูลงทุนเองแต่ถ้า สาธารณูปโภคกับไอ้เคน เอ่อ สาธารณสุขพื้นฐานนะมึงไม่มีให้เขาอะ มึงให้เขาอยู่แบบตามซอกตามเหลือบบางคนอยู่บ้านที่แบบไม่มี ไม่มีสาธารณสุขที่ดีพอมึงไปช่วยเขาหน่อยไม่ได้ไงมึงปล่อยให้เขาตายคาบ้านเลย มึงเป็นแบบไหนมึงมึงขัดแย้งหาอะไรกันมึงอยากกินอยากใช้บนซากความตายของประชาชนหรือไงกูอยากรู้ กูอยากรู้ไม่มีใครพูดเลย ไม่มีใครพูดเลยว่าเรื่องเนี้ยสาธารณสุขพื้นฐานของประชาชนคนเมืองกรุงเทพเนี่ย ทำไมไม่มีให้เขา ทำไมไม่มีให้เขามึงสั่งปิดนั่นปิดนี่กูถามว่ามันลดลงหรือเปล่า มันลดลงหรือเปล่า มันลดลงไหม มันไม่ได้ลดลงเลย ติดเชื้อลดลงไหม มึงทำยอดกันอยู่หรือไง ว่าความตายของประชาชนความเจ็บไข้ได้ป่วย ไอ้โควงโควิดมึงยิงว่าโควิดหมดเลยอ่ะ มันไม่โทษไม่ต้องไปโทษวัยรุ่นเขาแล้วว่ามั่วสุมกินเสพยากันแล้วทำให้คนแก่คนเฒ่าติดกูถามว่าไอ้คนที่อยู่แถวสาทรอ่ะบ้านที่เขาตายอ่ะ เขามีวัยรุ่นที่จะไปแพร่เชื้อหรือเปล่าเขาไปตลาดแต่กูรู้ว่ามันในตลาดมันอาจจะไม่ติดแต่การเดินไปหยิบไปจับเนี่ยมึงเคยพ่นกันใช่ไหมมึงหายไปไหนกูถามหน่อยมันหายไปไหนแต่ไอ้แค่สาธารณสุข พ พื้นฐานเนี่ยมึงพ่นสีตามทางถนน สะพานลอยมึงให้เขาขึ้นสะพานลอยมือก็ไปลูบไปจับผ้าจะล้างไม่สะอาดแล้วกลับไปติดเชื้อที่บ้านไปแพร่เชื้อที่บ้าน มึงให้เขาอยู่บ้านมันอดอู้จะตายห่าอยู่แล้ว อดอู้เครียดดูทีวีเครียดเครียดกูก็เครียด กูเครียดแล้วกูบอกว่าไอ้เรื่องแค่สาธารณสุขพื้นฐานเนี่ยมึงไม่ทำให้เขา มึงกินเงินเดือนกันใช่ไหม มึงมีเงินเดือนกินนะใช่มึงไม่ได้อดตายแต่คนเขาต้องออกไปทำมาหากินอย่างน้อยเขาไปซื้อกับข้าวให้ชาวบ้านให้พี่ให้ครอบครัวเขา มึงฉีดมึงพ่นสิเหมือนทำแบบ ไข้เลือดออกอ่ะ คนนี้ติดจากตรงไหนเขาจะมึงจะสื่อสารกันหมดแล้วว่าเขตนี้มีติดมึงแค่นี้มึงไม่ทำกูถามหน่อยอ่ะทำไมมึงไม่ทำไอ้ที่ฉีดพ่นพ่นข้างถนนน่ะตามถนนตามเหลือบมันหายไปไหนทำไมไม่ทำ ทำไมไม่ทำกูถามหน่อย มึงทำกันไม่เป็นหรือไง โอ้โห กูเห็นคนก็หาเขาไปนั่นกูงงมากกูงงโคตรงงเลย เขาไปติดยาไปติดเชื้อโควิดเขาไปรักษา กลับมาบ้านเขายังไม่ได้รับการฉีดยาเลย ทั้งแมวทั้งหมาเข้าไปในบ้านเขาแล้วออกมาล่ะแพร่เชื้อไหม โทษแต่วัยรุ่นไปซ่องสุมเสพยาแล้วก็ไปปาร์ตี้แล้วเอาเชื้อมาติดที่บ้านกูโคตรงงเลย ไอ้คนแก่ที่สาทรน่ะ เขาแค่ไปตลาดไปซื้อกับข้าวเข้าบ้านน่ะแต่มือเขาระหว่างทาง เขาอาจจะล้างไม่สะอาดแล้วก็เอาเชื้อโรคเข้ามาก็ได้โทษแต่วัยรุ่นโทษแต่วัยรุ่น กูงงมากเลยมึงโทษแต่วัยรุ่น งง ประเทศนี้ แจ็คนะแจ็คฟินิกนะถ้าไปประท้วงเมื่อไหร่ฉันจะไปยกมือให้เธอและจะให้เธอเป็นนายกเลย นายกอะไรก็ได้กูยกให้โอเค ไปนะ